าวจึงส่องแสงสุดที่แรงมี มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน
ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน
เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสง
บทต่อไปของ Ten Napkin นะครับ การเชื้อเชิญบุคคลที่สามคืออะไรครับ บางคนบอกว่าไม่รู้จะไปชวนใคร แต่สิ่งที่ต้องทำคือถ้าเรามั่นใจนะครับ มันจะมีวิธีการของมันอยู่ เราจะรู้เลยว่าเราจะสร้างธุรกิจด้วยการแบ่งปันนะ นะครับ คุณพอจะรู้จักใครไหมที่อยากมีรายได้เพิ่มนะหรือสนใจที่จะทำธุรกิจที่สองนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่ถามเขา ถามเขาอะเขาก็จะถามกลับมามันคืออะไรคำตอบของคุณก็คือ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายบ้างไหมเห็นไหมฮะตรงนี้มันสามารถเชื่อมโยงเขาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะฮะเราก็ต้องคุยเริ่มต้นเลยหลังจากมีคำถามเชิงที่บอกว่าเขาเริ่มสนใจนะคุยเรื่องราวของ ที่มาที่ไปว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วธุรกิจที่เราทำอ่ะ เริ่มต้นจาก กฎค่าทวีคูณนะครับ นัดหมายเขาครับหาเวลาที่คุยกับเขานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ ต้องเราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะเชื้อเชิญบุคคลที่สามการที่เราเปิดโอกาสให้ผู้คน การที่เราเปิดปากธุรกิจจะเกิด เราต้อง เชื่อหลักการตรงนี้ อย่าคิดแทน อย่าคิดมาก เพราะ Ten Napkin บทนี้สอนเราไว้ว่านะครับ เราเปรียบเสมือนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนท่าเรือที่ปลอดภัยอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำก็คืออะไรครับ คือการที่นะครับ เราเปิดโอกาสผู้คนออกไปอ่ะมันมีแค่สองเหตุการณ์เท่านั้นที่จะสามารถเป็นไปได้ หลังจากที่คุณปล่อยเรือลงน้ำไปแล้วนะครับ ปล่อยเรือลงน้ำก็หมายถึงว่าเราเปิดโอกาสผู้คนโดยการที่ เปิดปาก แล้วก็ถามว่าคุณพอจะรู้จักใครไหมที่อยากมีรายได้ หรือสนใจที่จะเริ่มสร้างธุรกิจที่สองธุรกิจที่สองซึ่งในโลกปัจจุบันไม่มีใครปฏิเสธนะว่าจะอยากมีรายได้ ในสถานการณ์ณปัจจุบันรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนของทุกๆชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเรากล้าเปิดโอกาสให้ผู้คนน่ะมีสองเหตุการณ์เท่านั้นที่สามารถเป็นไปได้ หลังจากที่คุณปล่อยเรือลงน้ำไปแล้ว คือถ้าไม่ลอยมันก็จมก็แค่นั้นเอง ถ้ามันจมจะมีปัญหาอะไรหรือครับ ในเมื่อคุณยืนอยู่บนท่าเรือที่ปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะคุณอยู่ในธุรกิจ เอ็ม สตาร์ อยู่แล้ว ธุรกิจที่ให้ความมั่นคงปลอดภัยได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันลอยล่ะ จม ก็ปล่อยมันจมไป ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ถ้ามันลอยล่ะครับ เยี่ยมไปเลย ช่วยให้มันลอยต่อไป แล้วกลับมาพร้อมกับเรือที่มีทองคำอยู่เต็มลำ จะดีไหม Ten Napkin บอกไว้นะครับ บทต่อไปครับ นะ
แผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน
ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน
เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสงแห่งชัยชนะ สุดขอบฟ้าสุดปลายฝัน เก็บดาวเพชรใส่มือมาเราจะคว้ามาด้วยกัน